ก้อยหมูใส่มะม่วง อันนี้ย่างมาแล้ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่พริกผง แล้วแต่เฮามักเลย พริกผง ใส่น้ำปลา มะม่วงเฮาเอาครึ่งเดียว อันนี้ไปซาวใส่เกลือ ขยำขยำแล้วก็ปั้นน้ำออก นี่เฮาไปล้างน้ำ ล้างน้ำ น้ำหนึ่ง เฮามักเปรี้ยวบ่แฮง มักส้มบ่แฮงนะคะ ล้างออก หรือว่าฟักใส่ก็ได้ ใส่มะม่วงค่ะ ก้อยใส่มะม่วง แซ่บ อันนี้ใส่หอม อันนั้นเนี่ยหอมเปรย์ ชีหอม ใบมะกรูด หอมซอย หอมแดง หอมสด ใส่พริกอีกก่อนจักหน่อย พอแล้วนะ